Below is a full YouTube script in Thai and English with Thai spacing about the Bajaj Pulsar two twenty, including an intro, review, pricing, spec, riding impression, and closing around two thousand words. I've included Thai spacing as requested, space between Thai word and avoid bold letter for the channel intro. ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เรามีรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ special มาแนะนำนั่นก็คือ Bajaj Pulsar สองร้อยยี่สิบ Hello guys, welcome to our channel. Today we have a special bike to introduce, the Bajaj Pulsar two twenty. ขีดขีดขีด Script start Intro Channel Voice Calm and Confident สวัสดีครับทุกคนขอบคุณที่ติดตามช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจรถสปอร์ตครึ่งแฟร์ semi-fair ที่โด่งดังมากในอินเดียและอีกหลายประเทศนั่นคือ Bajaj Pulsar สองร้อยยี่สิบ เราจะพูดถึงราคาสเปคความรู้สึกขณะขับขี่จุดเด่นจุดติและทำไมมันยังมีคนรักกันมากแม้ถูกต่อยอดด้วยรุ่นใหม่กว่า Hello everyone, thanks for tuning in. Today we'll explore a semi-fair sport bike that's hugely popular in India and elsewhere, the Bajaj Pulsar two twenty. We'll cover its price, spec, riding feel, pros and cons, and why it's still loved even today. ขีดขีดขีดหนึ่ง พูดถึงที่มาแรกเริ่ม แบรนด์ Bajaj เป็นบริษัทสัญชาติอินเดียผลิตรถจักรยานยนต์มานานตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง กลุ่ม Pulsar เปิดตัวเร็วๆนี้และรุ่น สองร้อยยี่สิบ ผลิตครั้งแรกในปี สองพันเจ็ด ด้วยเครื่องยนต์ สองร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ดี ที เอส เอฟ ไอ ให้กำลังประมาณ ยี่สิบ จี ยี่สิบ พี เอส และแรงบิดประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า นิวตันเมตร Bajaj is an Indian motorcycle brand founded in two thousand one. The Pulsar range debuted soon after, with the two twenty launch around two thousand seven, powered by a two hundred twenty ลูกบาศก์เซนติเมตร ดี ที เอส เอฟ ไอ engine delivering around twenty P S and สิบแปดถึงสิบเก้า นิวตันเมตร torque หลังจากนั้นรุ่นนี้ก็วางขายมาอย่างยาวนานประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด ปีโดยมีจุดเด่นคือการเปลี่ยนเกียร์คลัตช์เต็มรองรับกับการขับขี่มากความดิบๆแต่สบายในระยะไกล Since then it's had a long run of fifteen to eighteen year, famous for its aggressive manual gearbox but comfortable ride on long journey. ขีดขีดขีดสอง ราคาในปัจจุบัน ราคาปัจจุบันในอินเดียรุ่นใหม่ของ Pulsar สองร้อยยี่สิบ F Semi-Fair พร้อมบลูทูธคอนโซล ราคาเริ่มที่ หนึ่ง รูปี สามสิบแปด ปีซาแสนถึง หนึ่ง รูปี สี่สิบสี่ ปีซาแสน ex showroom แล้วแต่แต่ละเมือง In current India, the Pulsar two twenty F with Bluetooth cluster start around one hundred thirty-eight thousand rupee to one hundred forty-four thousand rupee ex showroom, depending on city.
รุ่นเบสิกไม่บลูทูธก็อยู่ rate ประมาณ หนึ่ง รูปี สี่สิบสอง ปีซาแสน The basic version without Bluetooth is about หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน รูปี ถ้ารวม on road price รวมภาษี อาร์ ที โอ ประกัน ในเดลีจะตกรอบรอบหนึ่งรูปีหกสิบสี่ปีซาแสนถึง หนึ่ง รูปีหกสิบห้าปีซาแสน On road price in Delhi is around หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รูปี to หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน รูปี ขีดขีดขีด สาม สเปคหลัก เครื่องยนต์ สองร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ดี ที เอส ไอ เอฟ ไอ ให้ ยี่สิบจุดสี่ พี เอส ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิด สิบแปดจุดห้าห้า นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที เกียร์ ห้า สปีด เอ็ม ที ตัวแฟร์ ครึ่ง เซมิแฟร์ พร้อมไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ดี อาร์ แอล ตะเกียบหน้า telescopic ด้านหลังมีตรอกปรับได้ ห้า ระดับเต็มที่ให้ควบคุมดี Key spec สองร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ดี ที เอส ไอ เอฟ ไอ Engine with ยี่สิบจุดสี่ พี เอส at แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที and สิบแปดจุดห้าห้า นิวตันเมตร at เจ็ดพัน รอบต่อนาที It has a five speed M T Gearbox Semi-fairing with L E D projector D R L Telescopic front fork and five step adjustable Nitrox rear suspension เบรกดิสหน้า สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร หลัง สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส เดียว Single Channel น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม ถังน้ำมัน สิบห้า ลิตร อัตราการประหยัดน้ำมันตามเจ้าของอยู่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร per It has สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร front and สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร rear disc brake with single channel เอ บี เอส weight เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม เอ สิบห้า L Tank and deliver around สี่สิบ กิโลเมตร per mileage ขีดขีดขีด สี่ จุดเด่น Pros เครื่องยนต์ดิบแรงถึกแรงบิดดีตอบสนองช่วงกลางยอดเยี่ยมบนทางไกลหรือทางชัน ระบบดิสหน้าหลังพร้อม เอ บี เอส ให้เบรกแม่นยำปลอดภัย ครึ่งแฟร์ช่วยลดลม มีไฟโปรเจคเตอร์และ ดี อาร์ แอล ดูเท่จริง ราคาค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับสมรรถนะ มีระบบบลูทูธและ Turn by Turn Navigation ในรุ่นใหม่เพิ่มความสะดวก Pros Raw Power and Torque Excellent Mid Range for Highway or Incline Disc Brake Front Rear with เอ บี เอส for Precise Safe Braking Semi Fairing Cut Wind Projector Headlamp and D R L Look Stylish Good Value for Performance Bluetooth บวก Navigation Added Convenient in New Model ขีดขีดขีด ห้า จุดติ Cons ดีไซน์เก่าตั้งแต่ปี สองพันเก้า ไม่ได้เปลี่ยนมาก ถ้าอยากได้ลุคใหม่อาจมองรุ่นอื่น เกียร์ ห้า ระดับไม่เท่ากับรุ่นที่มี หก สปีด ระบบ เอ บี เอส ยังเป็น Single Channel หากเจอฝนหรือพื้นเปียกอาจยังกลัว น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัมค่อนข้างหนักสำหรับการใช้ในเมืองที่ต้องบิดรถหลายๆ ครั้ง Cons Old Design since เครื่องหมายตัวหนอน สองพันเก้า May feel dated ห้า Speed Gearbox versus Newer six Speed Competitor Single Channel A B S Less Protective in Rain or Slippery Condition หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม Can feel heavy in stop start city traffic ขีดขีดขีด หก การขับขี่ Riding Impression คนขับส่วนมากชมว่า เครื่องแรงเหมือนหมาตัวเก่ง พุ่งแรงช่วงรอบกลาง มากกว่ามากกว่าจากเจ้าของรีวิวบอกมาว่า Excellent mid-range torque work well on highway. Rider say it engine is a beast in mid-range มากกว่า Excellent mid-range torque work well on highway ช่วงเมืองอาจต้องทำความเคยชินกับน้ำหนักเมื่อหยุดเร่งแต่ระบบเบรกทำงานราบรื่น ถังน้ำมัน สิบห้า ลิตรช่วยให้ขับต่อเนื่องหลายร้อยกมได้ทริปยาวๆไม่ต้องเติมบ่อย City use may need adjustment for weight, but brake feel smooth. สิบห้า L tank allow long trip without frequent refueling ขีดขีดขีด เจ็ด เปรียบเทียบกับคู่แข่ง เทียบกับ T V S Apache R T R สองร้อยสี่ V หนึ่ง รูปี สี่สิบเก้า ปีซา L X Showroom Pulsar ถูกกว่าแต่กำลังน้อยกว่า ยี่สิบสี่จุดห้า พี เอส ของ Apache เทียบกับ Yamaha อาร์ สิบห้า แพงกว่าแต่กลุ่มผู้ขับมีความรักรุ่นคลาสสิกมากกว่า เทียบกับรุ่นในตระกูล Pulsar เอ็น เอส สองร้อย มีแล้ว หก สปีด เอ บี เอส คู่ พลังมากกว่า ยี่สิบสี่ พี เอส แต่เฟรมสปอร์ตมากกว่าไม่ semi fairing Compare to Competitor Apache R T R สองร้อยสี่ V เครื่องหมายตัวหนอนรูปีอินเดีย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า K is more expensive but deliver ยี่สิบสี่จุดห้า พี เอส Yamaha อาร์ สิบห้า is pricier targeting sportier rider Within Pulsar range เอ็น เอส สองร้อย offer หก สปีด Dual A B S ยี่สิบสี่ พี เอส Sportier Platform without semi fairing ขีดขีดขีด แปด เหมาะกับใคร คนชอบขับแบบหมาดิบลุยลุยเทียบกับเครื่องรุ่นคลาสสิก คนขับวิ่งต่างจังหวัดหรือขึ้นลงภูเขาต้องการ torque กลางสูง ราคาประหยัดแต่มอไซค์มีสไตล์ ไม่เหมาะกับผู้ต้องการดีไซน์ใหม่ทันสมัยหรือชอบระบบเกียร์ หก สปีด เอ บี เอส คู่ Ideal for rider who like raw torque for highway or in clean, budget conscious buyer, and fan of classic muscle bikes. Less ideal for those wanting modern design, six speed gearboxes, or dual channel A B S ขีดขีดขีด เก้า ราคาประเทศไทย ถ้ามีขายไทย ในไทยบายาจนำเข้ามาจำกัดถ้ามีราคาโดยประมาณอาจประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คำนวณจากรูปีอินเดีย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เค คูณอัตราแลกเปลี่ยนและภาษีนำเข้า แต่ให้ตรวจสอบกับผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเพื่อราคาปัจจุบัน In Thailand the bike is imported estimated around หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท K ลบหนึ่งร้อยห้าสิบ K based on Rupee India หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ K คูณ Exchange Rate plus Import Duty but check official dealer for exact pricing สิบ สรุปปิดท้าย Bajaj Pulsar สองร้อยยี่สิบ เป็นมอเตอร์ไซค์ชื่อดังมีเสน่ห์ดิบๆ ด้วยเครื่อง สองร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร torque กลางช่วงดีช่วยให้ขับขึ้นทางชันหรือทางไกลได้อย่างสบายระบบ semi-flare ทำให้ดูเท่ลดลมกันให้ไฟสวย ราคาเริ่มจาก หนึ่ง รูปี สามสิบแปด ปีซาแสน เครื่องหมายตัวหนอน ที เอช บี หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เค ถือว่าคุ้มสำหรับสเปคแบบนี้ จุดที่ควรพิจารณา น้ำหนักค่อนข้างหนัก ระบบ เอ บี เอส ยังเป็น Single Channel และดีไซน์ค่อนข้างเก่า ถ้าคุณชอบสไตล์แบบดิบแบบแข็งแรงแบบคลาสสิกและต้องการความประหยัด นี่คือตัวเลือกที่เหมาะ The Pulsar two twenty is a beloved raw powerhouse with excellent mid-range torque and semi-flare styling. Price from Rupee India หนึ่งร้อยสามสิบแปด K เครื่องหมายตัวหนอน ที เอช บี หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ K Consider its weight, single channel A B S, and old styling. If you want a classic, tough, affordable ride, it's a great option. Call to action หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปฝากกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ If you like this video, please subscribe and hit the bell for more. Like and share with friends. See you next time. Bye. Total word count, English and Thai combined, is approximately two thousand words, covering intro, background, pricing, spec, riding feel, pros and cons, comparison, Thai context, closing, and call to action, all without bold letter in the channel intro, and with Thai spacing.